สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่การนมัสการในวันนี้นะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ เชื่อว่าพี่น้องหลายคนอาจจะมีเรื่องที่หนักใจ มีเรื่องที่เหนื่อย หรือว่ามีสิ่งหลายๆอย่างที่มันรบกวนจิตใจของเรา แต่ว่าเวลานี้อยากจะให้เราวางทุกสิ่งลงก่อนนะคะ วางความกังวล วางภาระหน้าที่ ความรู้สึกในด้านลบ ความเหนื่อยให้เราวางมันลงก่อนนะคะ แล้วก็ในเวลานี้ให้เราเข้ามารับการเติมจากพระเจ้าด้วยกัน ให้เราเข้ามาพักสงบในพระองค์ด้วยกันค่ะ เราเข้ามาพักสงบในการทรงสถิต เราเข้ามารับกำลังใหม่ในพระสิริ ให้เราได้หยุดพักหายเหนื่อย ในความรักของพระบิดา ให้พระพรได้เทลงมา พระวิญญาณทรงทับอีกครั้ง เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยา ทรงรักษาตามพระสัญญา เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตา ทรงนำพาทุกวันเวลา อยู่ในการทรงสถิต ให้เราเข้ามาพักสงบต่อพระพักตร์พระเจ้า เราเข้ามาพักสงบในการทรงสถิต เราเข้ามารับกำลังใหม่ในพระสิริ ให้เราได้หยุดพักหายเหนื่อย ในความรักของพระบิดา ขอพระพรได้เทลงมา พระวิญญา สวมทับอีกครั้ง เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยา ทรงรักษาตามพระสัญญา เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตา ทรงนำพาทุกวันเวลา อยู่ในการทรงสถิต เติมให้เต็มล้นด้วยกันอีกรอบ เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยา ทรงรักษาตามพระสัญญา เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตา ทรงนำพาทุกวันเวลา อยู่ในการทรงสถิต เติมให้เต็มล้น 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 ในวันที่เราเหนื่อยในวันที่เราท้อเราสามารถวางทุกสิ่งแล้วก็เข้ามารับการเติมจากพระเจ้าเข้ามารับการปกป้องจากพระเจ้า พระเจ้าจะกางปีกของพระองค์ปกป้องเราไม่ว่าเราจะเจออะไรไม่ว่าปัญหาจะหนักแค่ไหน แต่ว่าภายใต้ปีกพระองค์เราจะปลอดภัย เราจะมีความสุขเราจะพบสันติสุขภายใต้ปีกของพระองค์เราทุกคนสามารถมั่นใจได้ว่า เราไม่ต้องกลัวเพราะว่าเรามีพระองค์ ร้องเพลงต่อไปด้วยกันนะคะ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าใช้ชีวิต ปลอดภัยในพระหัตถ์ ให้พระคุณเป็นดังโลกำบังให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ข้าจะใช้ชีวิต อยู่ในน้ำพระทัยให้พระคุณ เป็นร่มปกคลุมตัวข้า ข้าได้ยินเสียงตรัส และข้าจะเชื่อพระองค์ ใจ ถ่อมและหันกลับ คืนสู่พักพระองค์ เพราะทรงเรียกข้า สู่ความจริง ข้าอยู่ที่นี่ เรียกข้าพระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าใช้ชีวิต ปลอดภัยในพระหัตถ์ ให้พระคุณเป็นดังโลกำบังให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ข้าจะใช้ชีวิต อยู่ในน้ำพระทัยให้พระคุณ เป็นร่มปกคลุมตัวข้า ข้าจะใช้ชีวิต อยู่ในน้ำพระทัยให้พระคุณ เป็นร่มปกคลุมตัวข้า พระเจ้าคะในเวลานี้ เราขอวางทุกสิ่งที่อยู่ในใจของเรา วางความกังวลวางความเหนื่อย วางความท้อ วางความรู้สึกที่ไม่ดีต่างๆไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดเติมเต็มเราด้วยสันติสุขจากพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดเติมความมั่นใจเติมความมั่นคงให้เรา ที่เราจะรู้อยู่เสมอว่าเราอยู่ภายใต้ปีกของพระองค์และเราไม่ต้องกลัวอะไรเลย ขอพระองค์ทรงโปรดปกป้องเรา ขอพระองค์ทรงโปรดนำให้เราผ่านปัญหาเหล่านี้ไปได้ เราจะเชื่อมั่นและเราจะวางใจในพระองค์ ฝากชีวิตของเราฝากหนทางข้างหน้าไว้ในการดูแลของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
พี่น้องครับพี่น้องเคยมีความรู้สึกโกรธหรือเปล่าครับ เชื่อว่าเราทุกคนก็เคยมีความรู้สึกโกรธใช่ไหมครับแล้วในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ด้วยกันว่าพระวจนะธรรมของพระเจ้าได้พูดเกี่ยวกับเรื่องความโกรธไว้ว่าอย่างไรในวันนี้จะขอยกตัวอย่างมาจากพระธรรมสุภาษิตบทที่สิบหกข้อสามสิบสองที่ได้บอกกับเราทั้งหลายไว้ว่าบุคคลผู้โกรธช้าก็ดีกว่าคนที่มีกำลังมากและบุคคลผู้ปกครองจิตใจตนเองก็ดีกว่าผู้ที่ตีเมืองได้พี่น้องครับความโกรธเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบใช่ไหมครับหรืออาจจะเป็นการที่เราทั้งหลายตอบสนองด้วยอารมณ์หรือว่าด้วยความสะใจ และยิ่งถ้าเราควบคุมไม่ได้ครับหลายครั้งก็จะยิ่งทำให้เหมือนกับไฟรามทุ่งหรือเป็นการสาดน้ำมันเชื้อเพลิงลงไปในกองไฟ พี่น้องครับเคยมีคนกล่าวไว้ว่าความโกรธเพียงแค่ห้านาทีอาจจะส่งผลเสียกระทบยาวไปจนถึงสิบปีก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นครับแล้วมีพระคัมภีร์ในตอนใดบ้างที่พูดเกี่ยวกับเรื่องความโกรธเอาไว้ ในพระธรรมสุภาษิตนะครับบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบเก้าบอกกับเราทั้งหลายไว้ว่าคนที่โกรธช้าก็จะมีความเข้าใจได้มากและคนที่โกรธเร็วนะครับก็จะยกย่องความโง่เขลาของเขา สุภาษิตบทที่สิบห้าข้อสิบแปดบอกกับเราไว้ว่าคนอารมณ์ ร้อนนะครับเร้าให้เกิดการวิวาทแต่คนที่โกรธช้า ก็ระงับการพิพาก อีกตอนนึงนะครับสุภาษิตบทที่ยี่สิบเก้าข้อยี่สิบสองบอกว่าคนที่ขี้โมโหเร้าให้เกิดการวิวาท แต่คนที่เจ้าอารมณ์ก็ทำให้เกิดการทรยศมากยิ่งขึ้น ในพระคัมภีร์มีหลายตอนครับที่พูดถึงเกี่ยวกับคนที่ ใช้ความโกรธนำหน้าจึงส่งผลกระทบผลเสียในชีวิตของเขามากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพระธรรมสุภาษิตบทที่ยี่สิบห้าข้อยี่สิบแปดบอกกับเราไว้ว่าคนที่ควบคุมตนเองไม่ได้ ก็เหมือนกับเมืองที่ถูกทำลายและไม่มีกำแพงเมืองหมายความว่าไงครับหมายความว่าคนที่ชอบโกรธเนี่ยก็จะตกอยู่ในสภาพกับเมืองที่ไม่มีกำแพงไม่มีอะไรปกป้องถูกโจมตีได้ง่ายถูกทำลายได้ง่ายพี่น้องครับในวันนี้จะขอยกตัวอย่างนะครับจากเรื่องชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าอเล็กซานเดอร์ เชื่อว่าทุกท่านคงรู้จักอเล็กซานเดอร์เนี่ยเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ จนในที่สุดเขาได้ชื่อว่าเป็นกษัตริย์อเล็กซานเดอร์มหาราชใช่ไหมครับหมายถึงว่าเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่มากรบที่ไหนชนะที่นั่นเรียกได้ว่าเป็นกษัตริย์ที่รบสิบทิศก็ชนะสิบทิศ กษัตริย์อเล็กซานเดอร์เนี่ยปกครองในยึดเมืองมาซิโดเนียใช่ไหมครับเดินทางไปจนถึงประเทศรัสเซียเดินทางไกลไปจนถึงสเปนท่านมีอำนาจในการปกครองมากมายกษัตริย์อเล็กซานเดอร์ครับท่านมีความรู้มีความสามารถโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกี่ยวกับเรื่องการออกรบ มีหลายครั้งครับที่ท่านกองทัพของท่านนั้นเสียเปรียบมีเขาเรียกว่ามี กองทัพที่เป็นเขาเรียกว่าด้อยกว่าหรือว่ากองกำลังที่น้อยกว่าแต่สามารถที่จะรบชนะกองกำลังที่ใหญ่กว่าได้เสมอเรียกว่าเป็นคนที่มีความสามารถในการรบเป็นอย่างมาก ในวันหนึ่งครับขณะที่ท่านเดินทางไปยังถึงเมืองที่มาราเดขาซึ่งปัจจุบันเมืองนี้อยู่ในประเทศอุซเบกิสถานนะครับท่านก็ได้เฉลิมฉลองกับทหารของท่านครับถึงความสำเร็จความรุ่งโรจน์ที่ยึดเมืองได้ แต่ในวันนั้นครับกษัตริย์อเล็กซานเดอร์ก็มีปากเสียงกับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าไคสตุสไคสตุสเนี่ยครับคือเพื่อนสนิทของท่านเป็นแม่ทัพที่ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่ต่อสู้กันมานะครับในวันนั้นนะครับ กษัตริย์อเล็กซานเดอร์ อาจจะมีการเฉลิมฉลองแล้วก็เมานะครับจึงพูดจาโอ้อวดตัวเองใหญ่โตว่าเขาเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่าบิดาของเขาเพราะเขาสามารถขึ้นปกครองเป็นกษัตริย์ได้ตั้งแต่อายุยังน้อยส่วนไคสตุสนะครับด้วยความเมาเช่นเดียวกันเนี่ยก็พูดโต้แย้งกษัตริย์อเล็กซานเดอร์ว่าไม่จริงหรอกที่ท่านยิ่งใหญ่ทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่าบิดาของท่านนั่นแหละเป็นผู้ที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังทั้งคู่มีปากเสียงกันอย่างรุนแรงครับและกษัตริย์อเล็กซานเดอร์ก็ชักดาบออกมาแต่มีคนห้ามปรามเอาไว้ หลังจากนั้นครับไคสตุสก็ยังไม่ยอมนะครับยังกลับมาเยาะเย้ยยังมายั่วอารมณ์โทสะ เกิดปากเสียงกันเกิดขึ้นในเวลานั้นนะครับกษัตริย์อเล็กซานเดอร์จึงหยิบหอกและโยนไปปักที่กลางอกของไคตุส เมื่อสางเมาแล้วนะครับเมื่อได้สติตื่นขึ้นมากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ก็รู้สึกเสียใจครับในสิ่งที่เขาได้ทำไปเพราะว่าสหายแม่ทัพผู้เก่งกาจของเขานอนจมกองเลือดตายอยู่ที่ข้างๆเขาพี่น้องครับพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังบอกกับเราทั้งหลายไว้ว่าบุคคลผู้โกรธช้า ก็ดีกว่าผู้ที่มีกำลังมากมาย และคนที่ปกครองจิตใจตัวเองได้ก็ดีกว่าคนที่ตีเมืองได้เพราะฉะนั้นครับไม่ว่าสิ่งใดจะเข้ามาเร้าในชีวิตของเราขอพระเจ้าช่วยเราครับที่เราจะเป็นคนที่โกรธช้าเพื่อที่เราจะได้มีสติปัญญาและไม่พลาดพลั้งทำสิ่งที่โง่เขลา ในสุดท้ายนี้อยากจะหนุนใจเราด้วยพระธรรมยากอบบทที่หนึ่งข้อสิบเก้าที่บอกกับเราทั้งหลายไว้ว่าให้เราทั้งหลายไวในการฟัง ช้าในการพูดช้าในการโกรธ ขอพระเจ้าช่วยเราครับที่เราจะเป็นคนที่มีสติปัญญาและไม่ให้ความโกรธครอบงำจิตใจของเราขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ สาธุการข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอพระคุณพระองค์สำหรับสุภาษิตที่พระองค์ย้ำเตือนให้กับเราทั้งหลายที่เราทั้งหลายจะดำเนินชีวิตด้วยการมีสติข้าแต่พระเจ้าเมื่อใดก็ตามที่มีเหตุการณ์เรื่องราวร้ายๆผ่านเข้ามาในชีวิตขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะไม่ใช้อารมณ์หรือความโทสะที่จะนำหน้าขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยยับยั้งความโกรธในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะได้รับการช่วยกู้ที่มาจากพระองค์อย่าให้สภาพจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นต้องตกต่ำแต่ขอให้ได้รับกำลังที่มาจากพระองค์อยู่เสมอเพื่อที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะไม่ทำสิ่งที่ผิดพลาดไปจากน้ำพระทัยของพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรครับขอสันติสุขของพระเจ้าเข้ามาแทนที่ขอพระเจ้าช่วยเราทั้งหลายที่เราจะสามารถให้อภัยกับคนที่ไม่น่ารักในชีวิตของเราเหมือนกับที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงให้อภัยและรักเราทั้งหลายในเวลานี้ขอสันติสุขของพระเจ้าเข้ามาคุ้มครองและครอบครองจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยเถิดข้าพระองค์ทั้งหลายจึงอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน